ขอบคุณ สำหรับการแจ้งเตือนนะสิบเอก
Thanks for the heads up, Sergeant.
อยู่กับโคทุนขานไว้แล้ว
Stay with Kotal Kahn.
เราจะหาขั้นตอนต่อไปเมื่อฉันล็อกเป้าคา
We'll figure out next steps once I've got Kano locked down.
โน่ได้แล้ว
Yes, ma'am.
ได้ค่ะซอนยา
Cage out.
เขาต้อง ยังอยู่ที่นี่
He's still here.
ฉันรู้สึกได้
Feel it.
รายงานมาหนึ่งในผู้ลี้ภัยพบเธอใกล้ปริมณฑลทางเหนือ นั่นมันหนึ่งในเน็กไทของคาโน่
That's one of Kano's neckties.
แจ้งรีเหม ย
Inform Li Mei.
บอกเธอว่า เรากำลังตรวจสอบ
Tell her we're investigating.
ไรเดน คุณเจออะไรบ้าง
Raiden, what'd you find?
ให้ เครื่องรางของชินนอกถูกขโมยไปแทนที่ด้วยการทำปลอมช้ำ
Shinnok's amulet has been stolen, replaced by an exquisite duplicate.
ที่สวยงามให้ตายสิ
Damn.
มีบางอย่างผิดปกติฉันจะพูดกับคุณ
I will speak to you once I...
เมื่อฉัน ไรเดน
Raiden?
ไรเดน
Raiden!
ผู้หมวด
Lieutenant, I need you to take a team to Fort Charles.
ฉันต้องการให้ คุณพาทีมไปที่ฟอร์ ชารีติดต่อกับไรเดนแล้ว
Check in with Raiden and report back.
รายงานกลับมาด้วย เกิด อะไร ขึ้น
What's going on?
คุณมีอะไรอัปเดต
What's your update from Colonel Flagg?
จากนายพลแฟลกบ้าง
He said,
เขาบอ กว่ามารบกวนฉันทำไมและ
why are you bothering me?
ฉันก็ตอบไปว่าเพราะอดีตภรรยา
And I said, because my ex-wife is a pain in the...
ของฉันมันเจ็บปวด
Where are you going?
คุณจะไปไหนน่ะ คุณจะไม่เพียงแค่
You can't just walk away.
เดินออกไปถ้า ฉันยังอยู่นะ
I'm in this too.
Not my decision.
ไม่ใช่การตัดสินใจของฉัน ขอบคุณเพื่อนของคุณ
Thank your buddy, Secretary Blake.
เลขานุการเบลด นี่นี่คือสิ่งที่ทำให้เรา
This is what split us up in the first place.
แตกแยก ตั้งแต่แรก คุณหายไปในงานของคุณ
You disappear and you work.
ไม่เคยมีเวลาสำหรับฉันและเคสซี่เลย
Never time for me and Cassie.
I had responsibilities.
ฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบโทษนะคุณไม่
Sorry you couldn't be the center of attention.
สามารถเป็นศูนย์กลางของความสนใจของฉันได้
There was a time when you cared more about your family than your job,
มีช่วงเวลา หนึ่งที่คุณใส่ใจครอบครัวมากกว่างานของ คุณนะพันเอก
General.
ยี่สิบปีก่อนหน้า
No evil sorcerer isn't here.
นี้
Would you get serious?
เชื่อจริงจังหน่อยได้ไหม
Quan Chi needs to clean up his man.
ชวน ชีต้องทำความสะอาดถ้ำมนุษย์ของเขาบ้าง นะสะอาดกว่าคุณละกัน
Cleaner than yours.
You're comparing me to Quan Chi?
คุณกำลังเปรียบเทียบฉัน กับชอนชีหรือ
Only in terms of cleanliness.
เฉพาะในเรื่องของความสะอาดนะ นี่มันอะไรอ่ะ เป็นฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ
I wouldn't do that.
อ้าวมาเถอะความรู้สึกนี้มัน
Come on. Where's your sense of
ยังไงนะ การผจญภัย
adventure?
คุณอยากผจญภัยเหรอ
You wish for adventure?
คุณจะมีมัน
You shall have it.
ได้ ยิงได้ ฉันไม่ต้องการ
I have no need for your soldiers,
ทหารของคุณแต่คุณและมิสเตอร์เค จะรับใช้ฉันอย่างดี
but you and Mister Cage will serve me well,
เมื่อคุณตายไปแล้ว
once you are dead.
อย่านะ เมื่อไหร่จะเลิกสู้กันล่ะ ไม่ยาก อย่างที่เห็นนี่
Not as tough as you look.
ควาน ชีคุณแพ้แล้ว
Quan Chi, you've lost.
A delay, Miss Blade.
ช้าไปแล้ว มิดเบลดสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยัง
The inevitable still beckons.
คงกวักมือเรียกหา จอห์นนี่
Johnny!
คุณยังไม่ตาย มันจะ ไม่มีทางเกิดขึ้น
This will not happen. I'm sorry, Jax.
ฉัน ขอโทษแจ็ค ฉันจะพาคุณออกไปจากที่นี่ คุณจะไม่เป็นไร ไม่นะ เลือด มันอยู่ข้างใน
On the inside.
ไรเดน ฉัน ต้องย้อนคาถาของเขา
I must reverse his spell. Ata, Romeleko, Esaltika, Arpentica. Ata, Ramalego,
It's working!
มันได้ผล
Essensota, Bar Penta. You cannot save
คุณไม่สามารถช่วยเขาได้ คุณมันอ่อนแอ
Your weak Thunder God, Johnny Cage is mine.
เทพเจ้าสายฟ้าจอห์นนี่เค จเป็นของฉันแล้ว
No,
ไม่ เขาเป็นของฉัน
he's mine.
ช่วยเขาด้วย
Save him! I've got this son of a bitch.
ไอ้กรวกเอ้ย นั่นไม่ ได้ใกล้เคียงกับ
That wasn't even close to what you deserve.
สิ่งที่คุณสมควรได้รับเลยนะ ซอนยาเบ ลดการ
Sonya Blade, the link with Quan Chi is not completely severed.
เชื่อมโยงกับควาน ชีไม่ได้ถูก ตัดขาดโดยสิ้นเชิง
Not a problem.
ไม่ใช่ปัญหา ไม่
Narala Feta.
คน อื่นๆจะกลับคืนสู่ชีวิต
The others are restored to the living.
โดยการเชื่อมต่อเวทมนต์แห่ง
By coupling Quan Chi's dark magics to my own,
ความมืดของควานฉีกับตัวฉัน ฉันสามารถ ฟื้นฟูจิตวิญญาณของพวกเขาได้
I was able to restore their souls.
เขาจะรอดไหม ฉันยังไม่ได้บอกคุณหรือ ว่าเขาน่ะเป็นพระเจ้า คุณทำให้ฉันกลัว
You scared the shit out of me.
นะ และพวกเขาก็บอกว่าฉันทำหนังสยองขวัญไม่ได้ เขาไป แล้วเหรอ
He's gone? How did he...
เขาไป เราต้องตามเขาไป
He can wait.
เขารอได้ ตอนนี้เรา ต้องการพาคุณและคน
Right now,
อื่นๆกลับไปที่เอิร์ธเรียม
we need to get you and the others back to Earthrealm.
ทำไมถึงใช้เวลานานจัง บอกชื่อมา
Ray M A two K E Ray.
ขอบคุณ เอาละแถวที่ สองทางซ้ายของคุณ
You seem to know this Kano intimately.
ดูเหมือนคุณจะรู้จักคาโนะคนนี้อย่าง ดีเลยนะไม่ใช่
Not the word I'd use, but yes.
คำที่ฉันใช้ แต่ใช่ฉันไล่ตาม
I chased him for years until he escaped to Outworld after Shinnok's invasion.
เขามาหลายปีจนกระทั่งเขาหนีไปที่อัลเวิร์ดหลังจากการลุกรานของชินนอก ทำไม เขาถึงกลับมาตอนนี้ล่ะ
Why would he return now?
สิ่งที่สำคัญคือเขา
All that matters is he's...
จับได้ละ
Gotcha.
หลงทางงั้นหรือ มาสักพักแล้ว
Been a while.
ไม่นาน พอหรอก
Not long enough. This is General Blade.
นี่คือผู้พันเบลดฉัน
I need M Ps to my location immediately.
ต้องการกำลังเสริม ไปยังที่ตั้งของฉันทันที เอาล่ะเก็บไว้
Oh, let's keep this between friends.
ระหว่างเพื่อนกันเถอะแลกเปลี่ยนกัน ข้อมูล เพื่ออิสรภาพ
A trade. Info for freedom.
ฉันไม่เจรจากับคน
I don't negotiate with scumbags.
ขี้โกงนะ ถ้าแม่ ไม่เล่นดีๆ
Well then, if Mother won't play nice, maybe daughter will.
ลูกสาวอาจจะ เล่นเกยก็ได้ ถ้าคุณเคย ถอยออกมาทุก
Back off,
อย่างจะเรียบร้อย
and all's well.
ถ้าฉัน โกรธ
Piss me off.
แคสซี่จะได้พบกับ ลุงคาโน
Cassie's gonna meet Uncle Kano.
ฉันสาบานกับพระเจ้า
I swear to God.
ฉันจะฆ่าแก ไม่
No,
ฉันจะ ไม่ทำกับ
I'm not done with you.
คุณ เอาได้ ก็ได้ ก็ได้
Get off me!
ซอนญ่าสบายใจแล้วสินะ ฆ่าฉันเลย ฆ่าสิ ซอนญ่า เราต้องการข้อมูลนั้นนะ ซอนญ่า อย่าทำแบบนี้อีก คุณอาจจะเสียใจ พูดมา